สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง SP เซนคาของเบ้งวันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถเข้าใหม่นะคะ สดสดร้อนๆเลยก็คือคันนี้นะคะ TOYOTA FORTUNER 2.7 ตัว V เครื่องเบนซินนะคะ ได้รถปี 2012จน2013 นะคะ แต่ง TRD มาให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถนะคะ เอาไว้ใช้งานในช่วงนี้นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ราคาตั้งขายที่ 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ของคันนี้น้อยมากๆเลยนะคะ เพียง 96,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ บอดี้ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะเป็นโฉมหน้านะคะ เป็นโฉมหน้ายักษ์พร้อมกับตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีคิ้วกันแมลงติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทะเบียนรถคันนี้นะคะ เป็นทะเบียนสงขลาเดี๋ยวเปลี่ยนป้ายให้เป็นกรุงเทพนะคะคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่างวดในการผ่อนของคันนี้อยู่ประมาณ 12,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สอบถามเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะ ถัดมาเลยแม็กของคันนี้นะคะ เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะ หัวน็อต 6 รูนะคะ พร้อมกับตัวยางที่จะได้เป็นยางของ Bridgestone นั่นเองนี่ บันไดข้างสติกเกอร์ของ TRD ก็คาดอยู่ครบเลยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดคิ้วกันสาดมาให้รอบคันนะคะ พร้อมติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคัน ติดแผงกันรอยมาด้วยนะคันนี้ของ Fortuner นั่นเองนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ ถัดมาเรามาดูตัวบอดี้กันต่อเลย กระจกรถเดิมๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวล้อนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สีดำตัดสีโครเมียม ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะ หัวน็อต6รูแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับด้านท้ายของคันนี้นะคะ มีในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ติดมาให้ด้วย พร้อมกับตัวโลโก้ TRD นะคะ แล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนนะคะ กรอบนะคะของดวงไฟก็จะตัดเป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย สวยมากคันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ พร้อมรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีก 3 เดือนเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเกียร์นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ระบบไฟระบบแอร์ดูแลให้กับคุณลูกค้าเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะรายละเอียดของภายในของคันนี้กันนะคะ ตัวรถต้องบอกก่อนมีกล้องด้านหลัง มีตัวไล่ฝ้าสปอยเลอร์ด้านบนนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วย เรามาดูนะคะรายละเอียดโครงสร้างกันต่อดีกว่า นี่ ตัวนี้เขาจะมีด้านหลังนะคะ ที่เขาติดตัวกันรอยด้านท้ายมาด้วยนะคะ สวยมาก รายละเอียดเดิมๆเลยนะคะ ให้เห็นกันเลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ โครงสร้างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นที่นิยมมากๆสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นรถที่หายากถือว่า rare item อีกหนึ่งคันเลยนะคะอ่ะเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ อันนี้ก็ คาดนะคะนี่ด้านข้างขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวเบาะนะคะคันนี้ก็เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนั่นเองนะคะ สวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะ พร้อมกับตัวเพดานด้านบนนะคะ ที่เขามีไฟแล้วก็ขออภัยค่ะ มีในส่วนของแอร์นะคะ บนเพดานให้ครบทุกจุดเลย สวยมากสำหรับตัว Fortuner นะคะ รุ่นนี้เป็นที่นิยมด้วยนะคะ ถัดมาเลยเรามาดูตัวยางเส้นที่ 3 กันบ้างนะคะ และก็ล้อแม็กไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะ หัวน็อต6รูแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์คาดด้านข้างก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ของ TRD แผงกันรอยนะคะ ก็มีมาให้อยู่ครบพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดนะคะ Fortuner แหลกหลังคาด้านบนนะคะ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะคะคันนี้ล้อแม็กสภาพสวยทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ให้เห็นกันเลยนะคะ รอบคันของคันนี้ถือว่าสวยมากซุ้มล้อด้านข้างนะคะเขาก็จะนูนนะคะ พร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าสเกิร์ตหลังนะคะคันนี้ถือว่าสวยๆเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้นะคะผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลย เดี๋ยวเอิญพาไปดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน พามาชมในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันเลยนะคะคันนี้นะคะได้ภายในเป็นสีเบจนะคะ สีเทาตัดสีเบจสวยๆแบบนี้เลย ลายไม้นะคะที่คอนโซลด้านแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวกระจกบานเลื่อนออโต้คนขับนะคะเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยที่จับแผงประตูภายในนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมเลย ตัวรถคันนี้นะคะ ลายไม้นะคะที่พวงมาลัยพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะคะ ที่มีมัลติฟังก์ชันให้1ฝั่งนะคะ สามารถรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะ มีในส่วนตัวเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องมาให้เรียบร้อยเลยนี่ มีจอมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแอร์มาให้เป็นแบบออโต้เลย สวยมาก ตัวเบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลยนะคะ ภายในถือว่าสวยกริบแบบนี้เลยนะเพดานด้านบนนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวไฟ2แผนที่มีที่บังแดดมาให้2จุดด้วย ถัดมานะคะ เรามาดูด้านหลังกันเลยดีกว่า นี่คันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ ตัวเบาะเขาสามารถพับเก็บได้นะคะ พร้อมกับตัวรถนะคะที่จะได้ตัวเบาะนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยไม่ฉีกไม่ขาดไม่เปื่อยไม่ร้าวเลยนะคะ สวยมาก คันนี้นะคะสวยจริงนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะ รุ่นนี้สเปคนี้นะคะ นานๆทีจะมีเข้ามาด้วยนะ เดี๋ยวเอิญพาทุกคนนะคะ ไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้ก็เลยดีกว่าเนาะ ใครที่อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ร้านตั้งอยู่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเอิญเปิดตัวห้องเครื่องให้กับทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ พามาชมในส่วนตัวห้องเครื่องกันเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ รูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าปกตินะคะ คุณลูกค้าขาให้เห็นกันเลยนะคะ ว่าตัวรถนะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ พร้อมกับตัวรายละเอียดสติกเกอร์ทุกจุดก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนี่ ห้องเครื่องนะคะ เดิมๆสวยๆเลยนะคะ พร้อมฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเหมือนด้านท้ายเลยนะคะคันนี้สวยจริงเดิมจริง รายละเอียดโครงสร้างนะคะ เดิมๆเลยนะ รับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังนะคะ เลขเพจก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน สติกเกอร์นะคะ ทุกจุดอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะ ก็ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างโลโก้ของ Toyota ก็ยังสลักอยู่แบบนี้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ TOYOTA FORTUNER 2.7 ตัว VTRD ได้รถปี 2012 จนปี 13 คันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะ เตรียมเอกสารอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ให้ไฟแนนซ์นะคะ วิ่งไปเซ็นที่บ้านได้เลยนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้นะคะถ้าเกิดลูกค้าอยู่กรุงเทพนะคะ อยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ข้างๆโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์เลยนะคะ เลยมาประมาณ 300 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ติดริมถนนเลยนะ คลิปนี้นะคะ ใครที่ถูกใจนะคะ ก็เอิญก็ฝากกดไลค์ก็แชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตสต็อกรถนะคะ ให้กับทุกคนได้เข้ามาชมอีกนะคะ ไว้เจอคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ